Test Riding SOLAR Proud หนึ่งสองห้า ลองขี่รถครอบครัว สี่ จังหวะ คลาส หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี จากค่ายพระราม เก้า โคมไฟหน้าขนาดใหญ่แบบ แอล อี ดี ขนาบด้วยไฟเลี้ยวด้านหน้าฝาครอบแบบใส ติดตั้งอยู่กับหน้ากากทรงคุ้นตา ติดตั้งสติกเกอร์โลโก้นูนระบุรุ่นไว้ที่บังลมหน้าฝั่งซ้าย ตะกร้าหน้าใส่สัมภาระได้ตามต้องการ ถูกใจแม่บ้านและพ่อบ้านสายช็อปไม่น้อย บังลมหน้าทรงยาว ป้องกันน้ำและโคลนกระเด็นได้พอสมควร แฮนด์ทรงระนาบฝั่งขวาติดตั้งสวิตช์ควบคุมไฟฉุกเฉิน สวิตช์ควบคุมไฟหน้าและปุ่มสตาร์ท ปลอกแฮนด์และเบรกมือสีดำ แผงหน้าปัดเรือนไมล์ดิจิทัล เปลี่ยนสีไฟรองพื้นตามจังหวะการเปลี่ยนเกียร์ สวิตช์แฮนด์ต่างๆที่แฮนด์ฝั่งซ้าย กระจกมองหลังสีดำทั้งชุด กุญแจจุลระเบิดแบบคีย์ชัตเตอร์ ช่องใส่ของอเนกประสงค์ ใส่สมาร์ทโฟนหรือเอกสารเล็กๆได้ ติดตั้งกันลายมาให้ด้วยแล้ว เบาะนั่งท่อนเดียวทรงยาว ผ้าคลุมเบาะสีดำ รองรับทุกสรีระ มาพร้อมที่จับกันตกท้ายเบาะสีดำ ถังน้ำมันเชื้อเพลิงความจุ สามจุดห้า ลิตร ใกล้ๆเป็นช่องเก็บเครื่องมือประจำรถขนาดกระทัดรัด ชุดฝากระเป๋าและชุดแฟริ่งด้านท้ายทรงสวย สติกเกอร์ระบุรุ่นครบๆ ขาที่พักเท้าคนซ้อนอลูมิเนียม ส่วนพักเท้าคนซ้อนพับเก็บได้ ไฟท้าย แอล อี ดี ขนาดใหญ่ ไฟเลี้ยวหลังฝาครอบสีขาว มุมหลังดูลงตัว เติมความคลาสสิกสไตล์รถครอบครัวอีกระดับ ขุมพลัง สี่ จังหวะ สูบเดียว วางนอน เอส โอ เอช ซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี คลัตช์อัตโนมัติ สี่ เกียร์ จ่ายเชื้อเพลิงด้วยระบบคาร์บูเรเตอร์ ให้มาด้วยคันสตาร์ทเผื่อไว้ตอนที่ระบบสตาร์ทไฟฟ้างอแง รวมๆเครื่องยนต์ฝั่งซ้าย ท่อไอเสียทรงยาวสีดำ การ์ดกันความร้อนโครเมียม ช็อคอัพหน้า telescopic ครึ่งท่อนสีดำ ช็อคอัพคู่หลัง สปริงสีดำ ทำงานร่วมกับสวิงอาร์มเหลี่ยม ดิสเบรกหน้า คาลิปเปอร์ลูกสูบคู่ ติดตั้งฝั่งขวาของตัวรถ ดรัมเบรกหลัง สั่งงานด้วยระบบกลไกจากคันเบรกหลังตามปกติ ล้อแม็กห้าก้าน ขอบ สิบเจ็ด นิ้ว ยางหลังขนาด สองจุดสองห้า สิบเจ็ด ด้านหลัง ล้อแม็กทรงเดียวกับด้านหน้า ยางหลังขยับเป็น สองจุดห้าศูนย์ ขอบ สิบเจ็ด นิ้ว feeling การขับขี่ ท่านั่งต้องปรับเล็กน้อย นั่งสบายๆ เร่งต้นและกลางติดมือ ปลายไหลยาวๆ ทรงตัวพอไหว เบรกอยู่ดี ประหยัดปานกลาง พบกันได้ในคอลัมน์แกะกล่องลองขี่ นิตยสารนักเลงมอไซค์ฉบับ สี่สองเจ็ด เดือนกุมภาพันธ์ ปี หกเจ็ด ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ